สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังกระท่อมน้อยของคุณยายไล่30เนาะค่ะเนาะเพื่อติดตามตัวเลขความฝันกับเพิ่นอีกรอบค่ะ แล้วรอบนี้เป็นรอบที่5เนาะค่ะที่เลขเพิ่นเข่าค่ะ ของคุณยายเนาะค่ะเนาะ สาวหนิงได้เดินทางมายัง กระท่อมน้อยปลายไห้ปลายหน้าของเพิ่นเนาะค่ะเนาะคันแท่นอกคันแท่หน้ากันน้อยๆค่ะ นี่ค่ะ กระท่อมน้อยเพิ่นค่ะ เพื่อติดตามตัวเลขความฝันกับเพิ่นอีกรอบเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันต่อวีกต่องวดค่ะ ค่ะ และรอบนี้เป็นรอบที่5เนาะค่ะ ที่เพิ่นสิให้เลขค่ะ นี่ งวดที่5เพิ่นว่าค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเว้า
ให้กินให้ยา
สิ่งที่เพิ่นเคารพนับถือเนาะค่ะ
ของไม่สูงเลย
เจ้าที่เจ้าทานของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเจ้าที่เจ้าทางของเพิ่นเพื่อที่สิให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะไปค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับ
ค่ะ รอบนี้มาต่อวีกเลยเด้คุณยาย
จ้า
หันว่าฝันดีเมื่อคืนนี่ว่าสั่น
ฝันอยู่ตัวอะไรลูกมัน
ค่ะ
ขับไข่เนาะ
ค่ะ ต่อวีกต่องวดได้เนาะคุณยาย
กับ ผู้ชายคือกันล่ะผู้เป็นใหญ่สูงๆเจ้าที่เจ้าทางแม่นี่ล่ะอุ้ยมา
ค่ะ ค่ะ
เว้ย
เป็นจังไดคะคุณยายขนหัวลุกบ่
คนหัวลูกเพิ่นใส่แล้ว อ้าวให้ลูกให้หลานอย่าคัดอย่าของเด้อปู่ย่าตายาย
นี่ นี่ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นค่ะ
น้ำส้มน้ำแดงเพิ่นก็มาให้
ที่เพิ่นขอค่ะ
แม่สิ บอกแล้วเพิ่นมาถามรถแม่เนาะเท่านั้น
ค่ะ
เลขไม้รถแม่จังใดเพิ่นว่าว้ายก็147ตัว แม่วานสี
ค่ะ รถอีหยังคะอัน
รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
คุณยาย โอ้รถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะเนาะ
อีเขียวนั่นล่ะเคยโพดเคยผาย
ค่ะ
เพิ่นก็เลยมาถามว่าอันเลขรถใหญ่ แม่นหยังเพิ่นว่า แม่ก็เลยตอบเพิ่นว่า 147อันผู้ชายดำๆได้สูง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นสิให้ตัวนี้บ่จังว่าแม่ว่านี่นะมันต่อวิกเนาะ วิกที่หาเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
นี่เป็นงวดที่หาวิกที่หาของคุณยายไล่เนาะครับเนาะ
งวดที่หาแล้วเพิ่นบอกมาจังซี่แม่ก็
เพราะว่าเป็น สี่งวด ครับ
เว้าต่อไปอยู่ดอก
ครับ
เพิ่นบอกซ้ำนี่แม่ก็สิบอกลูกบอกหลานจังซี่ละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จักสิแม่นบ่แม่นละ
ครับ
ค่ะ
ว่าเพิ่นสิให้อยู่นะแม่ก็หนาวขิงอยู่ได้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะน้ำแดงเพิ่นก็กินน้ำใสเพิ่นก็ให้กินเนาะโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
ค่ะ
ครับ
ปู่ย่าตายาย
ค่ะ
ให้ซักคิดในมือนี้มือสันวันดีเด้อ
สา
ครับ
ลูก
ธุ
สาธุ
หลาน
สาธุ
คุณยายครับ
มาหานี่ขออย่าให้เสียหน้าเสียตาให้มันดังคือเสียงผ่าห้องคือเก่าคือหลังเด้อครูบาอาจารย์เด้อปู่ย่าตายาย
สาธุ สาธุสาธุ สาธุเด้อคุณยาย
ที่ละลูกละ
ค่ะ
พันเท่านี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
147เนาะค่ะ คุณยาย
147
147 147เด้อ เดี๋ยวเอาต่อวิกบึง
147
ครับ 147
จังมาตามอีกเนาะคุณยายเนาะ
ยังตามอีเพิ่นก็สิ ไอ้เคลื่อนเพิ่นก็สิบอกนะแม่ความฝันแม่นี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
เมื่อคืนก็ขับไข่เนาะเพิ่นก็มาหาไอ้ดีนล่ะ
ค่ะ
แม่เก็บลงใหม่แม่ก็ยังหนาวขี้เงียบเงียบอยู่
ครับ
อืม
147เนาะครับเนาะ
147
ผู้ชายนี่สูงใหญ่ดำแม่นบ่คะ
คือเก่า
คน
ผู้
กับเพิ่นนั่น
ผู้เก่า
เก่า
ละกับเจ้าที่หมู่เฮานี่ล่ะ
เนาะครับเนาะ
อืม
ครับเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาให้
เพิ่นมาหาแม่นี่
ครับ
อืม
อันเลขท้ายรถใหญ่จังไดเพิ่นว่าห่วยก็147แล้ว
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นก็ชึ้งอยู่มักอยู่บ่
อืม
มันก็คืออยู่ไหนล่ะเพิ่นว่าอันเพิ่น
อืม
พ่อใหญ่นั่นน่ะ
ค่ะ
คืออยู่เพิ่นว่าคือก็เอาตัวแม่ก็เลยว่า
ค่ะ
เอาตัว147นั่นล่ะคันสิโพธิพายอันผู้ขาก็ให้ผู้ขาฟันมึงเจ้
ค่ะ
เฮาอธิษฐานว่านะ
ค่ะ
ก็ไปเท่านี้ล่ะ เพิ่นก็มาฮับหูฮับไห้
อืม
ครับแค่มาบอกว่า เลขป้าย147นั่นเด้อเพิ่นว่าบ่
เพิ่นถามแม่อันเลขย้ายเลขรถย้ายป้ายเท่าไหร่เพิ่นว่า
อืมมาถามป้ายทะเบียนรถคุณแม่เนาะ
ทะเบียนรถ บ้านนี้ก็ว่าแม่ก็ว่า 147มักอยู่บ่เพิ่นก็จึงอยู่ละ
ค่ะ
อัน
อืม
พ่อใหญ่น่ะ
บ่ปากแม่นบ่คะคุณยาย
มักจึงเพิ่นบ่ปากว่า คันมักก็เอาแล้วแม่ก็สิเอาแล้วล่ะ147นี่แม่เคยได้น้ำเพิ่นอยู่ได
ครับ
ค่ะ
แม่ก็วางซีก็ได้อีหลี
ค่ะ อืม
แม่อยู่ดอนไปทำงาน20,000แม่ก็ได้
ครับ
อืม
บอกโตโกงๆเลย
ตรงๆกับจ๊ะจ๊ะจ๊ะเลยนะครับคุณยาย
อืม
จ้าเดี๋ยวบัดเฮิงแล้วเพิ่นบ่ทันให้เพิ่นสิให้วีคนี้บ่จักลูก
ครับ ครับ
อืม ค่ะ
เพิ่นสิให้วีคนี้บ่จัก
ขอให้มาขอให้โดนเนาะคุณยายเนาะ
ขอให้โดนเลยปัดโมก็จะโอ้ย
อืม คุณยายขนหัวลุกค่ะ
ครับ คุณยายเพิ่นก็บอกแม่นครับฝันแม่นครับคุณยายเพิ่นให้ แตกมาแล้ว4งวดครับท่านผู้ชม4งวดจ้าจ้าครับงวดที่เป็นงวดที่ 5ครับ
ขอหักงวดที่หาเนาะ3ตัวกงๆเลย
ค่ะ
ครับงวดที่5นี่
ขอสามตัวตรงๆ คุณยายว่างวดที่หาเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ที่ติดตามมาค่ะ
เพิ่นได้แล้วเพิ่นให้แล้วแม่หนาวขิง
ค่ะ คุณยายหนาวว่าซั่น
เอาน้ำดอกสมน้ำแดงมาให้เพิ่นนี่เพิ่นพอใจ
ครับ
ค่ะ
บางหันแม่ขี่บอกเลยโอ้ย
ครับครับ
คันบอกได้ก็เอาให้ยังสั่นเด้อมันแพ้แม่ได้
ครับ ครับครับ
ค่ะ
นี่ลูกร้านมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อ
อืม
ครับ
ลูกเด้
ค่ะ ค่ะสา
อ ร่ำให้รวย
ธุ
สาธุ
เด้อลูกเด้
สาธุสาธุ
คุณแม่ครับสาธุสาธุ
อ
ค่ะ
ครับ
โตได้คือเฮาได้
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ก็ทุกข์ยากปากมองคือกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
หาซื้อหมากซื้อผู้โอ้ย
ค่ะ
คันถือเลขก็บ่ได้
ค่ะ
เขาให้410 บาทนั่น
ครับ
ค่ะ
ครับ งวดนี้ก็
พอดีให้ค่าศพ
ครับ
ค่ะอืมเนาะ
งวดนี้ก็จัดลอตเตอรี่ไป จักวันที่
ก็สั่นตัว
ครับจัดลอตเตอรี่จัก
ค่ะ
จักใบสองใบที่ลูก
รางวัลที่1 จักใบ2 ใบเนาะครับเนาะ
แม่สิซื้อ
ครับ
ค่ะ
ลอตเตอรี่อยู่ได้จักใบนี่
ครับอันนี้ก็เป็นความฝันต่องวดต่อวิกของคุณยายครับ
ความผันนี่ล่ะความผันบ่ได้ว่าอีหยังหยังดอก
ครับ
ค่ะ
ความผันแม่นี่รถแม่นี่ ปีกายก็บ่ทันได้
ครับ
แม่มาแต่อุดรนั่นบอก3ตัวแม่จังได้เงินมาบาทมาซอง
ครับ
ค่ะ
417ว่า
อืม
147ไหม
147เนาะค่ะเนาะ
147ครับผม
ก็ไปเบิ่งที่รถคันเขียวแม่น่ะ
ตรงๆเลย ค่ะ
เงินทำงานได้ได้แม่ซื้อรถซื้อเรือ70,000ได้แต่กี่มือแรกเลย
ครับ
ค่ะ
ไปก็ค้ำคูณให้อยู่
ค่ะ
แม่ไปทำงาน8 ปี 9 ปีเนาะ
ค่ะ รอบนี้ก็ขอให้มาตรงๆเนาะคุณยาย
มาตัวมันเหิงได้ได้เพราะท่านให้ได้นี่
ค่ะ
ครับ
แม่ก็บ่ได้ซื้อเลขท้ายรถแม่จักเทื่อเดียวนี่
ค่ะ
มานึกว่ามันขึ้นเนี่ยพ่อใหญ่น่ะมาถามว่าเลขท้ายรถยายจังใด
อืม
147 มักอยู่บ่มันว่า
ฝันต่อวิกต่องวดเลยเนาะ ท่านผู้ชม
มักอยู่บ่โอ้ย ไปเกิดชึงอยู่เลยอัน เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะ
ค่ะ
เคยได้น้ำอยู่ไหนวะ คันมักอะให้ลูกให้หลานที่ล่ะแม่ก็ว่า
ค่ะ ค่ะ
จังไดแม่ก็ซื้ออยู่แล้ววิกที่มานี่ว่า
ค่ะ
147นี่
อืมลอตเตอรี่ติดไว้เนาะคุณยายเนาะจักใบเนาะเทื่อใด
เท่านี้ล่ะ มวยก็ชื่อตัวลูก
ค่ะ
ครับ
เทื่อใด6 ล้านนำเขาเนาะ
งามได้ที่หนึ่ง มวย ล่าไปที่ลูกคนพ่อเลยพ่อแล้วพ่อแล้วเพิ่นให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นให้แล้วเนาะครับเนาะ
โอเคค่ะ
แม่นังโป่ง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สาวหนิงก็ ขอขอบคุณ
งามขนาดเลย
คุณยายหลายๆเด้อค่ะ เด้อที่มา
จ้า
แบ่งปันมาแชร์ตัวเลขให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ขอให้เฮงๆหมานๆทุกคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณคุณยาย
จ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณยายครับ
ค่ะ
ไปลูกไปลำรวยลูกเด้
สาธุสาธุ
อสาธุ
สาธุค่ะค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณยายไล่เนาะค่ะ
แม่ก็
เลข3ตัวเพิ่นให้มาค่ะ 147 147 งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 ค่ะ ท่านผู้ชม ไปตัดเลนเอาเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มา3ตัวตรงๆ 147 ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ